เป็น
ครับขอโทษนะพี่ วันนี้ขอ รีวิวห้องพี่ชานนท์หน่อย
คงจะมาดูตรงนี้นะ
อ่าครับไม่เป็นไร นี่ดูของสะสมพี่เขาครับ ครับแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนี่ครับ อ่าอันนี้แบงค์พันนะครับจริงๆอ่าไม่ได้โกหกครับผมอันนี้คือของสะสมพี่ชานนท์เขา
ของแท้ครับไม่มีของปลอม
อ่าของแท้ครับ นี่คือ
อันนี้คือ
ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ทุกใบครับผมอ่าครับ นี่ นี่ครับ แบงค์โบราณ อ่า ใครสนใจนะครับทักมาได้เลย
ไม่ขาย
ขายไม่ได้นะครับไม่ขายอ่า
ให้ชมได้ครับ
อ่ามีแค่ชมครับผมอ่านี่อันนี้คือ ภาพหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ
ครับ ภาพหลวงปู่สิงห์หลวงพ่อพุธครับ
อ่าครับ
ครับ
โอ้ยอมรับเลยครับพี่เขาสุดยอดจริงๆครับผม นี่ครับเหรียญ
มีอะไรอยู่ตรงนี้ทิศ
ครับ สะสม ตรงนี้คืออะไรครับพี่
มีดประจำตระกูล
อือหือ
ครับ
อ๋อครับนี่คือ
ดาบประจำตระกูล
ดาบประจำตระกูล โอ
ครับ
้
จะสักชื่อตระกูลไว้หมดแล้วนะ
อืมครับผม นะ มีอยู่สองเล่มใช่ไหมพี่
อ่าข้างบนเล่มเดียวเล่มเล่มเล่มบนเดียวแต่เล่มข้างล่างมันเป็นมีดอาคมว่าไงตอนมีดอาคม
อืม
ครับ
แล้วที่เห็นพี่ไป อ่าอะไรอ่ะมีดที่ฝังลูกนิมิตอ่ะ
อ่าที่ตัดลูกนิมิตเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่ครับพี่เล่มเท่าไหร่
เออสองพันห้าหรอ
เล่มนี้ สองพันห้า
ครับ
อืม ว้าว
จริงๆก็อยากได้นะอยากได้เก้าเล่มเลยอยากได้แต่ที่ที่ไหนมีฝังลูกนิมิตบอกด้วยนะ
อ๋อสะสมใช่ไหม
เออครับผมจะได้แล้วจะได้แล้ว
อืมครับโอ้สวยครับแหมสุดยอดเลย นี่คือมีดตัดหวายฝังลูกนิมิต ในแต่ละโบสถ์
ใช่
ถ้าใครมีไว้ครอบครองนี่ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ
อยากได้ไงรู้ไปแล้วไม่ได้ไง
อ่า โอเคครับผม
โอ้ยนี่อันนี้ออมสินนะนี่ออมสินนะบอกไงไม่ได้
<laughs> เฮ้ย
เออ
สุดยอดครับสุดยอดครับพี่ชนนท์ นี่คือพี่ที่เรียนวิทยาลัยเกษตร ครับรุ่นพี่ครับก็โอเค ขอบคุณมากครับพี่ชนนท์ครับขอบคุณมากครับแฟนเพลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> แฟนเพลงของผม <laughs> ครับ